เปิดบริษัทแล้วต้องจ้างนักบัญชีไหม มันจำเป็นหรือเปล่า แล้วนักบัญชีมีหน้าที่อะไร จะรู้ได้ยังไงว่านักบัญชีคนไหนดีหรือไม่ดี ฟังคำตอบในคลิปนี้ครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริษัท Visualize Accounting จำกัดครับ สวัสดีครับพี่น้อง TAXBugnoms ครับ คลิปนี้จะมาชวนทุกคนคุยครับ แล้วก็แชร์ประสบการณ์เรื่องของการเปิดบริษัทและการจ้างนักบัญชีครับ สิ่งสำคัญที่หลายคนเนี่ยสงสัยก็คือว่าเฮ้ยเปิดบริษัทแล้วจะต้องจ้างนักบัญชียังไง แบบไหนถึงจะดีแบบไหนไม่ดีเขาทำอะไรให้เราบ้าง คลิปนี้จะมาสรุปประเด็นต้องรู้ให้ฟังกันครับผมถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับคำตอบแรกก่อนเลยนะครับเปิดบริษัทแล้วจำเป็นต้องจ้างบัญชีไหมคำตอบคือเปิดบริษัทแล้วจำเป็นต้องมีบัญชีครับต้องมีบัญชี เน้นคำนี้นะครับต้องมีบัญชีคือต้องมีการทำบัญชีส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแน่นอนเลยหน่วยงานแรกชื่อว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้ากับอีกหน่วยงานหนึ่งเนี่ยที่เขาใช้งบการเงินของเราด้วยก็คือกรมสรรพากรสองที่นี้เนี่ยเป็นหน่วยงานรัฐที่ใช้ข้อมูลงบการเงินของเราในทางกลับกันครับเวลาเราทำธุรกิจหรือว่าเปิดบริษัทเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือข้อมูลทางการเงินหรือว่างบการเงินของเรานี่แหละครับที่จะมายืนยันว่าฐานะการเงินเป็นยังไงความสามารถในการทำกำไรเป็นแบบไหนทุกอย่างพวกนี้เนี่ยอยู่ในสิ่งที่เรียกว่างบการเงินครับและการทำงบการเงินที่ว่านี้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าใครจะทำก็ได้เนาะแม้ว่าจะมีความรู้ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะทำได้คนที่ทำได้และเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยก็คือนักบัญชีครับทีนี้พอพูดถึงคำว่าบัญชีเนี่ยมันจะมีสองคำนี้ที่ต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับคือคำว่าผู้ทำบัญชีกับคำว่าผู้สอบบัญชีครับผู้ทำบัญชีเนี่ยก็คือคนที่มีหน้าที่ทำบัญชีของเราบันทึกรายการต่างๆให้เรียบร้อยรวบรวมรายการทั้งหมดออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่างบการเงินครับงบการเงินก็จะมีงบแสดงฐานะการเงินหรือว่างบฐานะการเงินที่เขากำลังเปลี่ยนชื่อนะครับงบกำไรขาดทุนงบแสดงการเปลี่ยนแปลงต่างๆหมายเหตุประกอบอันนี้เป็นรายละเอียดของงบการเงินที่ต้องมีนักบัญชีเนี่ยเขาจะเอาข้อมูลการทำธุรกิจของเราทั้งหมดฮะรวบรวมบันทึกรายการต่างๆแล้วก็ทำออกมาเป็นงบการเงินที่ว่านี้ครับซึ่งงบการเงินที่ว่านี้เนี่ยจะเชื่อได้ว่าถูกหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องไปให้คนคนหนึ่งรับรองครับคนคนนั้นชื่อว่าผู้สอบบัญชีครับผู้สอบบัญชีเนี่ยมีหน้าที่รับรองว่างบการเงินที่นักบัญชีทำถูกต้องหรือเปล่าถูกต้องแบบไหนถูกต้องยังไงมีความเห็นต่องบการเงินแบบไหนได้ตรวจสอบแล้วพบว่างบนี้มันถูกใช้ได้ยืนยันว่าฐานะการเงินโอเคเชื่อถือได้ความสามารถในการทำกำไรการดำเนินงานโอเคผู้สอบก็จะเซ็นแล้วก็บอกว่างบการเงินนี้ถูกต้องนะไม่มีความเห็นอื่นที่แตกต่างจากตรงนี้ก็ถือว่าจบดังนั้นมันจะมีอยู่สองส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเลยคือมีผู้ทำบัญชีแล้วก็ผู้สอบบัญชีผู้ทำคือคนทำทุกอย่างให้เราเรียบร้อยออกมาเป็นงบการเงินผู้สอบคือคนที่มีหน้าที่รับรองว่างบการเงินนี้ถูกต้องในหลักการสำคัญซึ่งทั้งหมดนี้มันเลยเป็นความสำคัญของวิชาชีพบัญชีที่จะต้องเกี่ยวข้องกับคนทำธุรกิจหลายคนพอจดบริษัทก็เลยต้องมีการทำบัญชีมีผู้สอบเซ็นรับรองเพื่อให้ยืนยันว่าข้อมูลของธุรกิจในฝั่งของการเงินหรือบัญชีทั้งหมดเนี่ยมันถูกต้องตามที่มันควรจะเป็นครับประเด็นของบัญชีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเคก็เข้าใจแล้วว่าต้องจ้างกฎหมายสั่งให้จ้างมีทั้งบัญชีมีทั้งผู้สอบแต่ว่าเวลาจ้างเขาเนี่ยมันก็มีเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับซึ่งพอมีเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้องเนี่ยหลายคนก็จะถามว่าเอ๊ะแล้วเราควรจ้างบัญชีถูกหรือว่าบัญชีแพงดีอ่าสิ่งนี้สำคัญถ้าเราลองค้นหาข้อมูลนะครับลองหาว่าหาคนทำบัญชีก็จะเห็นเต็มไปหมดนะครับมีตั้งแต่เป็น การสมัครงานของอ่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีรับทำบัญชีราคากันเองกระทบแบงก์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเดือนก็จะมีโฆษณาเกิดขึ้นนะมีสปอนเซอร์มีสปอนเซอร์รับทำบัญชียื่นภาษีรายเดือนมีทีมงานมืออาชีพนักบัญชีรหัสคนทำบัญชีเนี่ยเขาก็จะมีการข้อมูลต่างๆทั้งหมดนะที่มันเกี่ยวข้องกับคนทำบัญชีเนาะหาคนทำบัญชีราคาถูกครับก็จะมีนี่หาได้คนคนไม่จำกัดอ่ะยังเหมือนเดิมนะจบทุกปัญหาบัญชีราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน อ่ะฟังแล้วดูน่าตกใจแล้ว หนึ่งพัน เฮ้ยถูกหรือเปล่านะครับรับทำบัญชีตรวจสอบบัญชีเริ่มต้นห้าร้อยถูกกว่าอีกอ่ะเป็นแบบนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่มาที่ไปว่าเวลาคุณจะจ้างนักบัญชีคำถามคือเราจ้างนักบัญชีที่อะไรสิ่งสำคัญนะลองคิดแบบนี้นะครับการทำอาชีพบัญชีเนี่ยหรือนักบัญชีเนี่ยจริงๆมันเป็นอาชีพที่ได้รับค่าจ้างถูกไหมแล้วมันเป็นค่าบริการแบบหนึ่งสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามก็คือว่าเอ๊ะเราจะควรจ้างเขาถูกหรือแพงเนี่ยเกิดจากอะไรง่ายๆเลยก็คือเขาทำงานให้เรามากหรือน้อยครับสิ่งสำคัญคือแค่นี้เองเขาทำงานให้เรามากหรือน้อยทำงานมากหรือน้อยมีประเด็นอะไรบ้างหนึ่งคือการทำงานที่เป็นพื้นฐานเราให้เขาทำอะไรบ้างทำบัญชียื่นภาษีดูรายการอะไรมากกว่านั้นยิ่งงานมากขึ้นค่าจ้างทำบัญชีก็ต้องยิ่งแพงขึ้นครับยิ่งรายการที่เกิดขึ้นรายการค้าของเราเต็มไปหมดค่าทำบัญชีก็ควรจะแพงขึ้นด้วยที่ง่ายๆฮะถ้าเกิดเราจ้างคนที่ทำงานยากหรืองานเยอะในราคาถูกคิดภาพออกไหมครับว่าจะเจออะไรสิ่งที่คาดเดาได้คืองานนั้นอาจจะไม่ได้มีคุณภาพที่ดีพอถูกและดีมีอยู่จริงครับแต่ถูกและดีไม่ใช่ทุกคนจะเจออันนี้คือสิ่งสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าจ้างบัญชีเราต้องดูว่าลักษณะของงานที่เขาทำให้เราเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนและมันเป็นยังไงบ้างนี่คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคืออะไรนะครับเรื่องที่สองคือเราใช้บริการอื่นหรือเราใช้ความสามารถอื่นนอกเหนือจากการทำงานปกติหรือเปล่าถ้าเราต้องปรึกษาเขาหาข้อมูลจากเขาให้เขาช่วยวิเคราะห์จัดการการเงินต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของการจัดการภาษีที่เป็นประเด็นต่างๆที่มันซับซ้อนมากคือใช้ความถนัดของเขาเนี่ยมากขึ้นกว่างานทั่วไปค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ควรจะเพิ่มขึ้นครับเพราะว่ามันจำเป็นมากๆเลยที่เราจะต้องจ่ายให้กับเขามากขึ้นเพื่อที่เขาจะได้บริการหรือให้งานที่มีคุณภาพมากขึ้นเช่นเดียวกันเราต้องคิดง่ายๆเลยครับว่ายิ่งเขาใช้เวลากับงานของเรามากแค่ไหนเงินที่เขาควรได้เนี่ยมันก็ควรจะมากขึ้นแต่ทีนี้ชวนมองกลับกันนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าพี่หนอมพูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าการจ้างสำนักงานบัญชีจะต้องจ้างราคาแพงเสมอไปเนาะแต่สิ่งที่เราต้องกลับมาถามตัวเองก็คือว่าหนึ่งคือเมื่อกี้งานเบื้องต้นพื้นฐานที่เราจ้างบัญชีทำเราช่วยอะไรเขาได้บ้างไหมถ้าเราช่วยเขาได้เช่นทำบัญชีเขาทำบัญชีให้เราจริงแต่จริงๆแล้วเรามีโปรแกรมบัญชีอยู่เราช่วยลงให้ช่วยบันทึกรายการบางส่วนให้เดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมออนไลน์มากมายเต็มไปหมดการยื่นภาษีเราสามารถยื่นด้วยตัวเองได้หรือเปล่าถ้าเจ้าของยื่นเองได้มีความรู้ความเข้าใจงานบัญชีน้อยลงอาจจะมีหน้าที่แค่ตรวจสอบรายการต่างๆบันทึกรายการให้ถูกต้องปรับปรุงรายการบางส่วนและทำงบการเงินค่าจ้างตรงนี้ก็จะถูกลงครับเพราะเราสามารถทำได้กับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของความรู้ของเราครับถ้าเรามีความรู้มากขึ้นมีความเข้าใจธุรกิจของเรามากขึ้นนักบัญชีก็จะใช้เวลากับน้อยลงไปด้วยอ่ะมันก็เป็นเรื่องดีถูกไหมครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็แปลว่าต้นทุนที่เราต้องจ่ายไปให้เขาน้อยลงและจริงๆถ้าเกิดคุยกันดีๆจัดการกันดีๆเนี่ยเชื่อเลยว่าเราอาจจะหาบัญชีที่มีคุณภาพในราคาที่เรารับไหวและทุกคนสบายใจได้ด้วยอันนี้พูดในมุมของนักบัญชีเองในฐานะที่พี่หนอมเนี่ยก็จบบัญชีมาแล้วกันนะครับงานที่นักบัญชีส่วนใหญ่แล้วกันอยากรับคืองานอะไรไม่ใช่งานสบายแต่เป็นงานที่เข้าใจและสื่อสารกันได้ระหว่างเจ้าของธุรกิจกับตัวสำนักงานบัญชีหรือตัวผู้ทำบัญชีสองเรื่องนี้ถ้าคุยกันรู้เรื่องเข้าใจตรงกันคือเรื่องที่ดีพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนจะถามคำถามนึงว่าเอ้ยแต่เวลาจ้างนักบัญชีเนี่ยผมดูแค่ประเด็นเรื่องนึงเลยว่ะคือดูว่านักบัญชีคนนี้เนี่ยวางแผนหรือจัดการภาษีได้ไหมถามว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญไหม ตอบเลยว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญครับแต่อาจจะไม่ใช่องค์ประกอบหลักครับเพราะว่าอะไรนะครับจริงๆแล้วถ้าเมื่อกี้เราไล่มาหมดแต่ต้นคลิปจนถึงตรงนี้เนี่ยเรากำลังพูดว่านักบัญชีเนี่ยมีหน้าที่ทำบัญชีทำงบการเงินภาษีเนี่ยมาเป็นส่วนเติมส่วนเสริมเข้าไปครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมดสิ่งที่เจ้าของธุรกิจควรคาดหวังคือความถูกต้องของข้อมูลในงบการเงินครับเราควรใช้ข้อมูลในงบการเงินเพื่อตัดสินใจเราควรดูข้อมูลในงบการเงินเนี่ยเพื่อใช้ในการวิเคราะห์แล้วก็วางแผนของธุรกิจเราไม่ใช่แค่เอาไว้ส่งหน่วยงานสองหน่วยงานเมื่อกี้ไม่ใช่แค่ส่งกรมพัฒน์ไม่ใช่แค่ส่งสรรพากรไม่ใช่แค่ส่งอะไรก็ไปก็ได้แต่ขอให้ฉันเสียภาษีน้อยๆเพราะสุดท้ายแล้วข้อมูลที่มันผิดพลาดข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นปัญหากับธุรกิจของเราครับดังนั้นข้อมูลในงบการเงินเนี่ยมันต้องเน้นที่คำว่าความถูกต้องเป็นหลักก่อนนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญที่อยากจะเน้นไว้หลายคนไม่สนใจเรื่องนี้เลยและหลายคนไม่เคยดูแม้แต่งบการเงินของตัวเองเลยดูแค่อย่างเดียวคือเสียภาษีถูกหรือเปล่าเสียภาษีน้อยหรือเปล่าทำไมปีนี้เสียภาษีแพงคำถามคือมันมีประโยชน์อะไรกับการวางแผนธุรกิจมากกว่าแค่รู้ว่าจ่ายเงินเท่าไหร่เราเอาตรงนี้ไปใช้วางแผนอะไรได้บ้างพูดตรงๆนะครับถ้าเรามีแรงจูงใจอยากเสียภาษีถูกเราอยากเสียภาษีน้อยเราก็ต้องมีการหลบเลี่ยงวางแผนจัดการภาษีต้นทุนในการจ่ายให้นักบัญชีในการวางแผนภาษีหรือบางทีเนี่ยไม่ได้จ่ายหรอกแต่ทำไม่ถูกต้องกันเลยเพราะก็ไม่รู้ว่าข้อมูลที่ถูกต้องคืออะไรเจ้าของไม่เข้าใจแบบนี้เกิดอะไรขึ้นวันหนึ่งคุณถูกสรรพากรตรวจขึ้นมาแล้วต้องจ่ายภาษีเพิ่มคำถามง่ายๆเลยคือความผิดนี้เป็นของใครระหว่างเจ้าของหรือนักบัญชีหรือว่ามันผิดทั้งคู่เรื่องนี้ก็ควรจะคุยให้รู้เรื่องกันตั้งแต่แรกว่าจุดประสงค์ของการทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าของนักบัญชีมันมีความเข้าใจตรงกันหรือเปล่าเจ้าของต้องการอะไรสิ่งที่มันควรจะไปด้วยกันคือความถูกต้องของข้อมูลในงบการเงินครับสิ่งที่มันควรจะไปด้วยกันอีกคือเรื่องของการจัดการวางแผนภาษีตามหลักการของกฎหมายและสิ่งที่ทำให้สองเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ก็คือความเข้าใจที่ถูกต้องระหว่างนักบัญชีกับเจ้าของธุรกิจนี่คือเรื่องที่ต้องคุยและเคลียร์ให้ชัดตั้งแต่แรกก่อนที่จะจ้างบัญชีครับมาถึงตรงนี้สิ่งที่พี่หนอมอยากสรุปคืออะไรนะครับแน่นอนนะครับเราจะรู้ได้ยังไงบ้างว่าเราจ้างบัญชีที่เก่งอันนี้เป็นเทคนิคที่พี่หนอมอยากแนะนำแล้วกันนะครับเวลาทำธุรกิจนะครับสิ่งที่เราต้องรู้คือเรารู้ nature ของธุรกิจหรือว่าลักษณะของธุรกิจเราในฝั่งของเจ้าของเราเข้าใจธุรกิจเราดีแค่ไหนที่ภาพง่ายคือคนทำบัญชีทุกคนทำบัญชีได้ครับนักบัญชีทุกคนทำบัญชีได้แต่ว่าก็จะมีบางธุรกิจที่เขามีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษอาจจะต้องหาข้อมูลหรือสอบถามดูว่าเฮ้ยมีความเชี่ยวชาญแบบไหนตรงนี้ให้ระวังนิดนึงนะครับอย่าเชื่อความแนะนำจากคนอื่นฟังอันนี้พูดแบบตรงที่สุดเลยนะอย่าไม่เกรงใจสปอนเซอร์เลยนะอย่าเชื่อคำแนะนำจากคนอื่นนั่นคืออะไรให้เช็คด้วยตัวเองครับหลายคนเนี่ยชอบบอกแบบนี้ว่าไอ้พี่หนอมช่วยแนะนำคนทำบัญชีให้หน่อยเฮ้ยเพื่อนทำธุรกิจเหมือนเราเขามีบัญชีแบบไหนให้แนะนำให้ถามว่าได้ไหมได้แต่สุดท้ายแล้วไม่ได้แปลว่ามันจะถูกจริตหรือทำงานร่วมกันได้ดีนะครับเราควรจะหาเองเราควรจะพูดคุยกับเขาด้วยความเข้าใจจากพื้นฐานธุรกิจที่เรามีและความชำนาญของเขาเข้าร่วมกันเราจะรู้ได้ไงว่านักบัญชีคนนั้นชำนาญสิ่งที่เราเจออะไรปัญหาอะไรเราคุยกับเขาปรึกษาเขาให้ชัดเจนตั้งแต่แรกลองดูความสามารถของเขาต่างๆว่าเขาทำงานแบบไหนยังไงเนี่ยเชื่อว่ามันจะพอให้เราเห็นภาพ คร่าวๆแล้วลองคุยกันดูพอเห็นภาพคร่าวๆไว้ใจได้ครับลองไปคุยกันดูว่าแล้วมันถูกจริตมันถูกใจมันเข้าใจกันดีหรือเปล่าความเข้าใจกันดีคือการตกลงกันว่าทิศทางหรือการทำงานจะเป็นแบบไหนถ้าเราต้องการจะวางแผนภาษีให้ถูกต้องจัดการธุรกิจให้ดีก็ควรจะหานักบัญชีแบบนั้นแล้วก็ทำงานร่วมกันลองคิดตัวอย่างแบบนี้นะครับอันนี้เหมาะมากเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆเลยหลายคนเนี่ยอยากหานักบัญชีที่จัดการเรื่องภาษีได้นักบัญชีคนนี้ตอบว่าไม่ต้องห่วงครับผมจัดการเรื่องภาษีได้แน่นอนครับเพราะว่าผมรู้จักคนในสรรพากรเยอะเลยและผมสามารถเคลียร์ให้ได้ทุกปัญหาภาษีครับคำถามคือควรเลือกนักบัญชีแบบนี้หรือเปล่าครับลองคิดดูเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันอาจจะเคลียร์ปัญหาให้เราได้แต่คำถามคือมันคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่าเราต้องการคนเคลียร์ปัญหาภาษีเมื่อเราทำผิดพลาดหรือจริงๆเราต้องการทำภาษีให้ถูกต้องแล้วไม่ต้องมีปัญหาให้บัญชีคนไหนก็ตามไปเคลียร์คำถามพวกนี้มันต้องกลับมาที่เราด้วยครับว่าจริงๆแล้วเราต้องการแบบไหนตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ได้บอกว่านักบัญชีที่เคลียร์กับสรรพากรได้ถูกหรือผิดหรือไม่ดีเนาะแต่ต้องถามว่าในจริตของเจ้าของคิดเรื่องนี้ยังไงเห็นไหมครับหนึ่งคำถามมันก็มีคำตอบหลายแบบหลายรูปแบบซึ่งแต่ละคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันซึ่งก็ไม่ได้ผิดแต่คนที่คิดเหมือนกันควรมีแค่สองคนคือเจ้าของธุรกิจกับนักบัญชีครับสุดท้ายท้ายสุดอยากฝากไว้นะครับเล่ามาทั้งหมดนี้ก็อาจจะเป็นการแชร์ประสบการณ์เล่าถึงที่มาที่ไปหรือความสำคัญของนักบัญชีทั้งหมดแต่สิ่งที่อยากเน้นย้ำก็คือว่าการมีนักบัญชีที่ดีเนี่ยเหมือนธุรกิจมีคู่คิดข้อมูลการเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับสำคัญมากกว่าแค่เราเสียภาษีมากหรือน้อยแต่มันคือการกำหนดอนาคตของเราคนทำธุรกิจทุกคนเนี่ยไม่มีใครหรอกครับที่ทำธุรกิจแล้วหวังแค่ว่าเฮ้ยฉันทำแค่นี้พอแล้วฉันจะไม่อยากโตกว่านี้มากอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสถ้ามันเป็นไปได้เราก็อยากจะขยายอยากจะเติบโตถูกไหมครับข้อมูลบัญชีมันช่วยด้านนั้นครับถ้าใครสักคนหนึ่งจะมาลงทุนกับธุรกิจเราคำถามคือเขาจะดูอะไรเขาก็น่าจะดูงบการเงินของเราดูความสามารถในการหากำไรในการสร้างรายได้ความสามารถในการจัดการทรัพย์สินต่างๆของเราทุกอย่างพวกนี้มันสะท้อนในงบการเงินครับหรือวันที่เราขาดแคลนเงินทุนเราอยากจะหาสินเชื่อเพิ่มธนาคารดูอะไรก็ดูสองเรื่องนี้เหมือนกันครับก็คงไม่มีธนาคารไหนดูว่าเฮ้ยพี่เสียภาษีน้อยหรือเปล่าไม่เป็นแบบนั้นแน่นอนหรือแม้แต่ตัวเราเองครับอยากจะดูข้อมูลธุรกิจเพื่อวางแผนในอนาคตอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราจะไปดูข้อมูลอะไรได้ถ้าไม่ใช่ข้อมูลการเงินนักบัญชีที่ดีเนี่ยจะทำให้ข้อมูลการเงินของเราเนี่ยมันสามารถช่วยในการตัดสินใจได้เปรียบเสมือนเรามีคู่คิดที่ดีครับและยิ่งไปกว่านั้นครับถ้าข้อมูลทั้งหมดนี้มันถูกต้องนั่นก็แปลว่าสิ่งที่นักบัญชีคนนั้นทำให้เราไว้ใจได้ด้วยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับที่ควรจะพิจารณาดังนั้นถ้าใครหานักบัญชีอยู่นะครับอย่าลืมเอาสิ่งที่พี่หนอมเล่าให้ฟังในคลิปนี้เนี่ยไปพิจารณาเพิ่มเติมดูนะครับว่ามันเหมาะกับเราแบบไหนยังไงบ้างแล้วกันครับผมและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฮะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับส่ง Super Thanks ส่ง Super Chat ส่งอะไรเป็นกำลังใจให้พี่หนอมก็ได้นะครับในแพลตฟอร์มที่คุณดูอยู่ครับผมและถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไปที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณบริษัท Visualize Accounting ที่สนับสนุนคลิปนี้ให้มีเนื้อหาดีๆมาฝากกันครับ